โลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ของอดีตข้าราชการครูสาวที่ออกมาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของการเป็นครูที่ต้องแบกภาระงานเอกสารจนไม่มีเวลาเตรียมสอนและพัฒนาตนเองทำให้ตัดสินใจลาออกในที่สุดหลังจากทำงานได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้นโดยมีใจความสำคัญระบุว่าคนเราบางทีก็มีความฝันแปลกๆเช่นเราเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะลาออกจากราชการตั้งแต่ก่อนจะเข้าทำงานก่อนที่จะได้บรรจุหลังจากบรรจุได้เพียงสามเดือนความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตเป็นจริงแล้วนะคะคือได้ลาออกจากราชการแล้วบรรจุเข้าไปเริ่มงานในช่วงแรกๆออกจากห้องประชุมประมาณสี่ทุ่มหลายคืนมากๆเพราะโรงเรียนจะมีการประเมินเลยต้องเตรียมงานงานหนักนะหนักมากแต่ทำได้ทำทำไปก็เพลินดีมีเพื่อนครูที่โรงเรียนก็น่ารักกับเรามากๆสอนงานเราหลายอย่างได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ได้มิตรภาพแต่ช่วงเย็นวันหนึ่งหลังจากที่ประเมินโรงเรียนผ่านไปประมาณสามวีควันนั้นเราเลิกงานเร็วแล้วออกไปที่ระเบียงห้องเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงเย็นท้องฟ้าวันนั้นมันสวยงามมากๆสวยงามมากที่สุดในชีวิตช่วงนั้นเลยเราจุดยากันยุงตั้งที่ปลายเท้านั่งเอนหลังบนเก้าอี้มองท้องฟ้าในเย็นวันนั้นเป็นวันที่อากาศดีแต่แล้วจู่ๆก็มีคำถามที่พุ่งมากระแทกสติของเราว่าทำไมแค่ท้องฟ้าตอนเย็นธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งมันถึงดูเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตเราได้ขนาดนี้ในวันนั้นจนมาคิดได้ว่าเพราะเราไม่ได้เห็นท้องฟ้าตอนเย็นมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนที่เราทำงานอยู่แต่ในห้องประชุมเห็นแต่เพดานขาวๆนานจนลืมไปว่าท้องฟ้าตอนเย็นมันสวยขนาดไหนชีวิตคนเราสั้นมากนะเราเผลอแค่แป๊บเดียวเราผ่านปี สองพันยี่สิบสอง มาเกินครึ่งปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะใช้ชีวิตตรงนี้ให้มีความสุขเท่าที่เราจะมีได้งานที่ทำอยู่ไม่โอเคเลยเป็นงานเอกสารที่ซ้ำซ้อนไม่พัฒนาครูและยังช่วงชิงเวลาครูจากนักเรียนอีกด้วยเราอยากเป็นคุณครูที่พัฒนาตนเองจริงๆเพื่อที่จะไปพัฒนาการสอนพัฒนานักเรียนไม่ใช่มาบังคับให้เราเข้าอบรมไปพร้อมๆกับสอนเด็กอยากให้ลดการประเมินลงลดภาระเอกสารลงใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นไม่ใช่เสียเวลาชีวิตไปกับการเขียนมือสิ่งที่เสียดายที่สุดก็ต้องมาลาออกสังคมเพื่อนร่วมงานดีมากๆนักเรียนก็น่ารักมากๆเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยขอบคุณทุกความสุขของเรานะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กทิ้งท้ายว่าขอให้เรามีความสุขในการทำงานนั่นเอง